ครับ สวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้นะครับ ฝนตกเนาะลำบากไหมกับการมา
อืม
ไม่หรอกครับฝนตกแล้วก็มาอบอุ่นกันนะครับทุกอาทิตย์ นะครับเช่นเคยสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่17นะครับสำหรับรายวิชา ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับผมนะเดี๋ยวครูจะบรรยายให้ฟังก่อนนะครับแล้วก็จะมีใบงานนี้ให้ทำแล้วส่งเสร็จก็ส่งได้เลยนะครับผมถ้ายังไม่เสร็จก็ส่งในสัปดาห์หน้าเป็นการบ้านไป แล้ววิชาประวัติศาสตร์นี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็กิจกรรมก็จะน้อยหน่อย เราจะบรรยายถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์นะครับชาติไทย ในบทนี้นะครับรู้จักประวัติศาสตร์ไหมครับ คืออะไร
คืออดีต
คืออดีต ประวัติศาสตร์คืออดีตครับถูกต้องครับประวัติศาสตร์คืออดีตครับ
เออ
ประวัติศาสตร์คืออดีต ผมชอบนะ สมัยโรงเรียนมัธยมเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆสำหรับประเทศไทยเรื่องเก่าๆของจังหวัดขอนแก่นเรื่องเก่าๆของต่างประเทศนะครับมันมีที่มา ทำไมณตอนนี้ถึงเป็นเช่นนี้มันมีอดีตอย่างไรบ้าง นะครับ หมู่บ้านเราหมู่บ้านอื่นมีประวัติศาสตร์ไหมครับมีไหม ผมเคยได้ยินแต่ก่อนมันจะมีแต่ก่อนนี้จะมีหลายหมู่บ้านมากกว่านี้ใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดแล้วเหลือ7 หมู่ใช่ไหมครับแล้วประวัติศาสตร์ของอำเภอชนบทนะครับ ประวัติความเป็นมารู้ไหม
ก็เป็นคนที่อื่นมาอยู่ที่นี่
ไม่รู้ เป็นคนที่อื่นอยู่ที่นี่
อืม
ผมเป็นคนที่ไหนครับ
คนบุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะครับประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์มีอะไรไหมที่เที่ยว
บุรีรัมย์ก็ตำน้ำกินประวัติศาสตร์ ก็มีปราสาทหินพนมรุ้ง
ผมพนมรุ้งนะครับอ๋อนะครับประวัติศาสตร์ทางประวัติศาสตร์ไทยนะครับเกิดขึ้น
อืม
โอ้หลายปีนะเป็นพันปีนะครับ
สมัยก่อนเขาจะตำน้ำกิน
ทำน้ำกิน
จ้ะตำให้มันน้ำมันออก
อ๋อ
ตำเอา ตำกินเลยน้ำที่ทิ้งหมด
แล้วเอาน้ำมาดื่มกิน อ๋อ ทำน้ำผมเพิ่งเคยได้ยินนะครับโอเค
จ้ะ ตั้งแต่น้
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไป
มันแรง
อย่างชนบทแต่ก่อนมันไม่ได้เรียกว่าชนบทใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าอะไร ชนบท
คนละ
บทเป็นรอลิงนะครับเพราะว่ามันชน สายน้ำอะไรผมก็เคยได้ยินมาส่วนของผมเนี่ยเป็นคนบ้านไผ่ ชื่อบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่นี้ เขาบอกว่าที่ชื่อบ้านไผ่เพราะต้นไผ่มันเยอะ
อืม
ต้นไผ่แต่ตอนนี้ไม่เห็นมี นะครับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับผม นี้เราจะเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ วิธีทางประวัติศาสตร์นะครับผมความหมายและความสำคัญประโยชน์ของการศึกษา ประวัติศาสตร์นะครับผม ประวัติศาสตร์คืออะไร เป็นการศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ในอดีตนะครับโดยอาศัยหลักฐานที่ยังคงหลงเหลือในปัจจุบันเมื่อกี้เมื่อว่าปราสาทเขาพนมรุ้งใช่ไหมนี่คือหลักฐานในอดีตที่หลงเหลือปัจจุบันปราสาทต่างๆในขอนแก่นมีที่อื่นนะขอนแก่นก็มี กู่เปลือยน้อยรู้จักไหมครับมีใครเคยไปไหม เคยไปเนาะผมไปที่นั่นตกใจเลยว่าขอนแก่นมีด้วยเหรอเป็นปราสาทใหญ่ๆนะให้เราไปศึกษากัน
ภาษาสวยงาม
ใหญ่ก็นั่นแหละครับยังหลงเหลืออยู่มีอีกหลายที่ที่เรายังไม่เคยไปและมีหลักฐานอยู่บ้าง ทางไปชัยภูมิทางไปอำเภอบ้านแท่นก็มีเป็นกู่นี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆสถานพยาบาลด้วยในสมัยก่อนของการรบเวลาเดินทางนะครับผมก็สร้างขึ้นมานะครับผมโดยใช้วิธีทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจก็เช่นว่าทำไมมันถึงล่มสลายทำไมถึงที่นี้ถึงผุพังไปเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจากการมีโรคระบาด ทำให้เราต้องย้ายถิ่นฐานทิ้งตรงนี้ไว้ทิ้งบ้านเรือนไว้ไปอยู่ที่ใหม่ หรือความแห้งแล้งณตอนนั้นต้องให้ย้ายบ้านน้ำท่วมอุทกภัยต่างๆนะครับผม นะครับ และรวบรวมหลักฐานเรียบเรียงนำเสนอและให้ความรู้เป็นองค์ความรู้ใหม่อย่างเหตุผลนะครับมีความน่าเชื่อถือ ทางประวัติศาสตร์นะครับผมความหมายของวิธีทางประวัติศาสตร์นะครับหมายถึงวิธีการหรือขั้นตอนต่างๆที่ใช้ในศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับเรื่องทางประวัติศาสตร์โดยอาศัยจากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่น ภาพถ่ายนะครับแผ่นบันทึกเสียงวิดีทัศน์หรือหลักฐานโบราณคดีนะครับ เพื่อให้สามารถฟื้นอดีตหรือจำลองขึ้นมาใหม่ได้อย่างถูกต้องตรงประเด็นนะครับผมจำลองก็คืออาจจะสร้างเป็นเล็กๆขึ้นมาวาดรูปจำลองขึ้นมาว่า ไอเนี้ยในอดีตมันเป็นแบบไหนเพราะเราตอนนี้เราจะเห็นแค่ซาก ก็ได้นะครับ ในสถานที่ที่เขาไปเพิ่งไปเจอหรืออะไรแบบนี้นะครับในการสำรวจนะครับผม ความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับผมคือทำให้เรื่องราวกิจกรรมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในประวัติศาสตร์มีความเชื่อถือมีความถูกต้องนะครับหรือใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด จริงๆเราก็เดา ส่วนมากเกิดจากการเดา ว่ามันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเราก็ใช้หลักฐานที่เราสืบค้นหรือขุดได้ มาประกอบมาอ้างอิงสมมติฐานต่างๆเพื่อหาความจริงในอดีตนะครับซึ่ง ถามว่าแม่นยำ 100% ไหมก็อาจจะไม่แต่มันก็ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือเกือบถูกทั้งหมดนะครับ เหมือนเราถามคนแก่ที่บ้านเล่าปากต่อปากอันนี้เป็นการศึกษาทางประวัติศาสตร์เหมือนกันเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยเขาเรียกว่า อะไรท้องถิ่น เหมือนกันนะครับผม สำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับมีปัญหาที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับคืออดีตที่มีการรื้อฟื้นหรือจำลองขึ้นมาใหม่ มีความถูกต้องสมบูรณ์และเชื่อถือเพียงใดรวมถึงหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และไม่เป็นลายลักษณ์อักษรที่นำมาใช้เป็นข้อมูลนั้นมีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน นะครับเพราะเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มีอยู่มากมายบางที่มันก็เชื่อมกันขอนแก่นมีอะไรมากก็เชื่อมกับจังหวัดข้างๆเช่นโคราชนะครับเหมือนขอนแก่นมีอย่างเช่นพระธาตุขอนแก่นเกิดขึ้นได้อย่างไร ได้ยินว่ามีบันทึกเป็นใบลานผมก็ไม่เห็นเคยไม่เห็นใบลานนะว่าเขาเขียนสมัยก่อนใช้ใบลานเป็นสมุดในการจดใช่ไหมครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราก็รู้นะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมถึงทำเจดีย์ขึ้นมาทำพระธาตุขึ้นมาครอบต้นมะขามอันนี้ก็เป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนกันนะครับผม ครับประโยชน์ของ วิธีทางประวัติศาสตร์นะครับผมมีประโยชน์ในการศึกษาประวัติศาสตร์ทำให้ ได้เรื่องราวที่น่าเชื่อถือ ประโยชน์ด้านหนึ่งคือทำให้ผู้ได้รับการฝึกฝน ทำให้เป็นคนละเอียดรอบคอบนะครับมีการตรวจสอบเพื่อนำการศึกษานะครับรวมทั้งนำปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ละเอียดรอบคอบยังไงคือเราก็ฟังแล้วก็อ่านและเชื่อถือเราต้องคิดและวิเคราะห์ว่า มีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนในเรื่องราวนั้นๆที่เราได้รับมานะครับเหมือนกับเรื่องราวที่เราไปเล่ากับไปพูดคุยกับคนแก่ๆ ผู้เฒ่าบ้านเรานะครับเราจะเล่าให้ฟังนะครับผม
อืม ปิดเสียง
<laughs>
ปิดเสียงก่อนเออปิดเสียง
นะครับผมการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางกาลเวลาและนักประวัติศาสตร์มันจะมีนักประวัติศาสตร์ เหมือนนักโบราณคดี นะครับในหน่วยงานนั้นๆนะครับ ซึ่งเขาจะทำการค้นคว้าข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์และหาเหตุผล ข้อสรุปนะครับและข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ การรวบรวมหลักฐาน ในการสืบค้นนะครับผม คืออะไร รวบรวมหลักฐาน รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆนะครับซึ่งมีทั้งหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรลายลักษณ์อักษรคือบันทึกใช่ไหมครับและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนี่ก็จะเป็นแบบเรื่องเล่า นะครับส่วนบันทึกเช่น ในเนี้ยกศน.ตำบลก็มีหนังสือเยอะแยะมากมายมีหนังสือประวัติศาสตร์เยอะนะครับหลายเล่มในทางนู้นก็สามารถศึกษาได้อ่านดูได้ณห้องสมุดประชาชนของกศน.อำเภอ ของสกร.อำเภอเปลี่ยนชื่อแล้วยังไม่คุ้นนะที่อยู่ชั้น2ใครเคยไปไหมครับ เคยไป เยอะเนาะหนังสือเยอะแต่มันจะร้อนนิดนึง นะครับ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรได้แก่ หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือนะครับโดยมนุษย์ได้ทิ้งร่องรอยขีดเขียนเป็นหนังสือประเภทต่างๆในรูปของการจารึกในศิลาจารึกบนแผ่นโลหะ นะครับผม และ ก็มีเป็นลายลักษณ์อักษรที่ประเภทก็เรียกว่าพงศาวดารจดหมายเหตุนะครับตำนานเอกสารพื้นบ้าน และกฎหมาย ถ้ำต่างๆเคยทำผาทางจังหวัดอุบลจะมีการเขียน เป็นรูปใช่ไหมครับรูปต่างๆไว้ตรงหน้าผาตรงโขดหินหรืออะไรที่เราเคยเห็นไม่ใช่ที่เขียนว่า รัก ไม่ใช่อันนี้ที่ปัจจุบันนะครับซึ่งไม่ควรนะครับเราไปเที่ยวไหนนี่เราไม่ต้องไปลงลายมือชื่อไว้เป็นที่ระลึกหรอกนะครับสมัยก่อนเขา ก็ใช้วิธีนี้ในการเล่าเรื่องหรือไปทิ้ง หลักฐานคนรุ่นหลังหรือเขาอาจจะคิดว่า วาดไว้ดูหรืออะไรก็ได้นะครับซึ่งปัจจุบันเราก็มาค้นพบหรือค้นเจอ เยอะแยะมากมายในประเทศเราเป็นรูปอะไรมั่ง ผมเคยไปผาแต้ม ก็เดินจากที่จอดรถไปประมาณ5 กิโล เลาะในป่าไปเป็นใหญ่ๆเลยนะครับก็จะมีรูปสัตว์รูปคนรูปวิถีชีวิตว่าทำอะไรบ้างนะครับเป็นระยะระยะไปเราก็เดินดูเลยนะก็ ไม่เคยเห็นก็ได้ไปเห็น นะครับเหมือนวัดเหมือนกันวัดก็จะมีเรื่องราวในอุโบสถนะวัดเก่าๆสมัยอยุธยาก็มีเขียนเรื่องราวไว้ในสมัยนั้นๆนะครับเราก็ศึกษาจากตรงนั้นนะครับนี่คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ หลักฐานที่เป็นวัตถุ หลักฐานที่เป็นวัตถุเช่นไรนะครับ
ช่วยชา
ถ้วยชาม
เครื่องใช้สอยสมัยโบราณ
เครื่องใช้สอยสมัยโบราณอะไรไหม ไม่รู้ <laughs> โอเคไม่รู้ก็จะได้รู้ อ่ะแม่บอกถ้วยชามสมัยโบราณถ้วยชามของโลกที่เราเจอเช่นอะไรครับ ถ้วยชาม
อืม โอ้โห
โถไห
ของเก่า
ของเก่าๆไม่ใช่หม้อแม่นาคใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
มันดิน
หม้อดิน
เครื่องปั้นดินเผา
เครื่องปั้นดินเผา อย่าง แถวบ้านเราก็จะมีอะไรนะ บ้านเชียงของอุดร นะครับอย่างนั้นที่ขุดเจอ ขอนแก่นนี่เป็นไดโนเสาร์หน่อย อันนั้นก็คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์เหมือนกันซึ่งย้อนกลับไปเป็นแบบพันๆปีในยุคนั้นนะครับผม
ที่เป็น
วัตถุนะครับก็จะมีที่มนุษย์สร้างขึ้นในแต่ละสมัยนะสมัย สุโขทัยสมัยอยุธยาสมัยอะไรเงี้ยสร้างขึ้นมานะครับเช่นโบราณสถานอย่างเมื่อกี้ของบุรีรัมย์อะไรนะครับ
ปราสาทหินพนมรุ้ง
ปราสาทหินพนมรุ้งอะไรครับมีใครรู้ไหม วัดทางอยุธยาก็คือปราสาทใช่ไหมครับนะครับ วัดเจดีย์ก็ใช่นะครับมณฑป มณฑปรู้จักมณฑปไหม <laughs> และโบราณวัตถุเช่นถ้วยชามสังคโลก วิถีชีวิตของคนยุคก่อนก็มีถ้วยชามสังคโลก มีเครื่องมือล่าสัตว์ มีด
อืม
ใช่ไหมมีดสมัยก่อนเราจะเห็นมาทำเป็นมีด
อืม อืมแต่หน้าไม้
ด้ามไม้หน้าไม้
อืม
ใช้ล่าสัตว์เพื่อประทังชีวิต ล่าเพื่อกินอยู่ก็จะมีการปลูกพืชอะไรอันนี้คือหลักฐานประวัติศาสตร์ผมเคยไปในที่ที่หนึ่งเขาเรียกว่าทางภูผาม่านเนาะ เข้าไปในป่า ก็ถนนลาดยางตรงนี้แหละครับ แล้วพบว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เป็นลานพิธีกรรมต่างๆแล้วข้างๆลานที่มีว่าคันนาโบราณ
อืม
ผมก็ไปเดินดูก็เหมือนนาบ้านเราเนี่ยนามีเขาเรียกคันนาเถียงนาเป็นสี่เหลี่ยมสองพันผมก็ดู
อืม
ผมก็คิดนะมันโบราณจริงไหมเขาบอกโบราณเหมือนโบราณของแก่เลย เหมือนทำการเพาะปลูกอะไรไว้สมัยก่อน ก็เลยคิดมันโบราณจริงหรือเพิ่งมาทำ มันก็เป็นร่องรอยเป็นทางเดินคันนาไว้แต่ไม่มีข้าวเลยนะแต่เขาเขียนติดป้ายไว้อย่างนั้น ก็คือจะภูผาม่านแหละภูผาภูเวียงภูผาม่านประมาณนี้เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของทางโน้นนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับแบ่ง ตามลำดับความสำคัญของหลักฐานเป็นสองประเภทนะครับหลักฐาน ชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิเป็นหลักฐานที่มาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นๆจริงๆโดยมีการบันทึกของผู้ที่เกี่ยวข้องเหตุการณ์โดยตรง หรือผู้รู้เหตุการณ์นั้นด้วยตนเองเช่นหลักฐาน ช่วงต้นนะดังนั้นหลักฐานช่วงต้นจึงเป็นหลักฐานที่มีความสำคัญและน่าเชื่อถือมากที่สุดเพราะมันเป็นบันทึกของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หรือผู้ที่อยู่อาศัยในเหตุการณ์นั้นบันทึกไว้เช่นจดหมายเหตุกรุงศรีที่เรายินบ่อยๆในโทรทัศน์สมัยก่อนนะครับเป็นเรื่องราวของสมัยอยุธยาเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับมีใครไหมครับเกิดสมัยอยุธยาเกิดอะไรขึ้น ในหนังก็มีเยอะแยะนะครับ
สงคราม
สงครามนะครับตอนนี้เราก็มีสงครามสงครามอยู่ไม่ใช่บ้านเรา นะครับ คำสัมภาษณ์ทางเอกสารราชการทั้งที่เป็นเอกสารลับและเอกสารที่เปิดเผยนะครับบันทึกความทรงจำกฎหมายหนังสือพิมพ์ประกาศสุนทรพจน์นะครับภาพยนตร์เนี่ยภาพยนตร์เรื่อง มีอะไรบ้างภาพยนตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์มี
พระนเรศวรพระนเรศวร
พระนเรศวรเนาะหลายภาคมาก่อนพระนเรศวรมีพระสุริโยไทย นะครับมี เยอะแยะมากมายนะครับผม หลักฐานชั้นรองนะครับหลักฐานทุติยภูมิหลักฐานที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับเหตุการณ์นั้นโดยตรงนะครับ มีการเรียบเรียงขึ้นภายหลัง นะครับส่วนใหญ่จะดูรูปแบบของบทความทางวิชาการในหนังสือ ต่างๆพงศาวดารตำนานบันทึกคำบอกเล่าหรือผลงานของนักวิชาการที่ทำเป็นเรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งหลักฐานพวกนี้จะมีข้อดีคือมีความสะดวก และความง่ายในการศึกษาทำความเข้าใจเช่นเหมือนหนังสือเนี่ยเราเปิดมาผู้ศึกษาเนาะเปิดอ่านเราก็รู้ถูกไหม นะครับเนื่องจากเป็นข้อมูลที่ผ่านการศึกษาและตรวจสอบข้อมูลวิเคราะห์ได้ว่า ถูกต้องนะครับโดยนักประวัติศาสตร์มาแล้วนะครับ อันนี้แหล่งรวบรวมทางประวัติศาสตร์นะครับคืออะไรแหล่งรวบรวม
ก็ถูก
แหล่งรวบรวม แหล่งรวบรวมแหล่งรวบรวมคือ อันนี้ที่
อืม
นะครับมีหนังสือ
อืม
ให้อ่าน
อืม
เกี่ยวกับประวัติศาสตร์แหล่งรวบรวมแล้วหนังสือหอสมุดแห่งชาตินะครับมีในกรุงเทพและต่างจังหวัด
อืม
นะครับ รูปซึ่งรูปเอกสารตัวเขียนเครื่องสมุดฝรั่งภาพถ่ายเก่าๆนะครับผม นะครับ พิพิธภัณฑ์ เก็บเรื่องราวในอดีตไว้เยอะมากทั้งรูปถ่ายและ ข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับของในอดีตนะครับซึ่งก็ไปดูได้ที่พิพิธภัณฑ์นะครับทั้งมีในกรุงเทพและต่างจังหวัด หลักศิลาจารึกรู้จักหลักศิลาจารึกไหมครับ
เป็นแท่น
ชื่อ
แท่นนี่เลย
เป็นแท่นใหญ่ๆ เราเขียนไว้เหมือนถ้าพูดถึงหลักศิลาจารึกก็หลักของพ่อขุนรามนะครับที่เขียนหนังสือไทยไว้นะครับหน้าหลักศิลาจารึกเป็นโบราณวัตถุนะครับ แล้วก็มีพวกหอสมุดของมหาลัยต่างๆห้องสมุดประชาชนสครชนบทนี่ก็เป็นสถานที่ที่มีหลักฐาน ให้ศึกษานะครับ มีพวกหนังสือที่พิมพ์เผยแพร่พิมพ์แจกพิมพ์อะไรเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ หน่วยงานนะครับที่พิมพ์นะครับและเผยแพร่ประวัติศาสตร์ของไทยคือกรมศิลปากร นะครับ สมาคมประวัติศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพนะครับอย่างที่มีอำเภออะไรน้ำพองก็จะมีหอสมุดพระเทพใช่ไหมครับ อันนั้นก็จะเป็นแหล่งประวัติศาสตร์เหมือนกัน หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ หมายถึงอะไร หมายถึงร่องรอยหลักฐานภาพเขียนภาพอะไรคือร่องรอย ที่เกิดขึ้นในอดีตมีความเกี่ยวข้องกับพัฒนาการของความเป็นมนุษย์ นะครับความเป็นมามีพัฒนาการอย่างไร เกิดมาแรกๆก็มีแต่ล่าสัตว์เนาะไม่มีการเพาะปลูกพอเรียนรู้ก็เริ่มมีการเพาะปลูก ขึ้นมาเลี้ยงสัตว์ ในบริโภคไม่ได้ล่าสัตว์เหมือนสมัยก่อนนะครับ ซึ่งมันจะแสดงให้เห็นถึงความคิดความเชื่อและการดำเนินของมนุษย์ในแต่ละยุคสมัย นะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ศึกษาเหตุการณ์สำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์สมัยนี้สมัยเราเนี่ยสมัยอะไร สมัยประยุทธ์ไม่ใช่นะสมัยเปลี่ยนนายกแล้ว <laughs> รัตนโกสินทร์คือสมัยไหน
อืม อะไรนั่น ก็สมัยเราเรียนรัตนโกสินทร์
สมัยเราเนี่ยนะครับมีสุโขทัยนะครับอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์นะครับ อาจจะมีหลักศิลาจารึกจารึกเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประเภทลายลักษณ์อักษรนะครับบันทึกลงในวัตถุต่างๆเช่นแผ่นศิลาแผ่นหนังแผ่นหนังเข้าใจเป็นแผ่นหนังไหมฮะ
อืม
หนังสัตว์ เขียนไว้หนังสัตว์นะแผ่นกระเบื้อง ใบลาน ใบลานนะครับ มันจะเป็นการบันทึกของเรื่องราวในช่วงเวลานั้นหรือบันทึกความรู้ต่างๆความรู้วิธีการต่างๆนะครับ เมื่อทำการบันทึกในหลักศิลาจารึกแล้วจะไม่มีการแก้ไขเพราะบันทึกได้ครั้งเดียว ถ้าจะแก้ไขก็ต้องทำขึ้นมา นะครับ จึงมีความน่าเชื่อถือเช่นหลักศิลาจารึกเช่นจารึกที่วัดพระเชตุพนนะครับที่กรุงเทพ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวร.3 รัชกาลที่3นะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ให้รวบรวม สรรพวิชาที่สำคัญและจารึกลงบนแผ่นนะครับต่อมาเป็น พงศาวดารส่วนมากเราจะได้ยินคำว่าพงศาวดารจากหนังจีน พงศาวดารจีนนะครับอันนี้บ้านเราก็มี เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีลักษณะเป็นเรื่องราวที่บันทึกเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ และราชวงศ์นะครับซึ่งจะเป็นเนื้อหาของ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในราชสำนักหรือความรู้ที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ และราชสำนักนะครับ เช่นหนังสือเช่น พระราชพงศาวดารฉบับราชหัตถเลขานะครับ ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับผมมีหนังสือมาให้ดูให้อ่านนะครับ สามบันทึกของชาวต่างชาติ บันทึกของชาวต่างชาติ เช่น ชาวต่างชาติที่เข้ามาค้าขายในบ้านเราสมัยก่อน มาคนจีนมั่ง คนประเทศเพื่อนบ้านมาเลมั่งก็จะมีสมัยก่อนมีพวกที่เขาเรียกฝรั่งเนาะในที่เราดูในละครเรื่อง ละครดังๆเรื่องอะไร
โอเค
บุพเพนะมีฝรั่งมาใช่ไหมครับอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันเป็นชาวต่างชาติเขาก็มา ด้วยเหตุอะไรไม่รู้แหละมาค้าขายหรือมาทำการทูตเนี่ยเขาก็จะมีการบันทึกเรื่องราวของประเทศเราไว้นะครับ ซึ่งบางสมัยก็มีภาพถ่ายโบราณเราก็หาดูได้จากอินเทอร์เน็ต ดู Google ในการค้นรูปจะเป็นรูปถ่าย กล้องสมัยก่อนเป็นขาวส่วนมากเป็นขาวดำนะครับ ซึ่งเข้ามาในอยู่ประเทศไทยและบันทึกเหตุการณ์ที่ตนเองได้พบประสบในช่วงเวลานั้นๆในช่วงที่อยู่ก่อนที่จะกลับประเทศไปเช่นการดำเนินชีวิตของผู้คนนะครับ ลักษณะทางภูมิศาสตร์วัฒนธรรมและประเพณี เรื่องนี้ที่เขาแบบ มาแล้วก็บันทึกไว้บางทีก็ตกใจว่าบ้านเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้มาเจอบ้านเราก็จะบันทึกไว้ว่าบ้านเรามีวิถีชีวิตแบบไหนมีอะไรบ้างประเพณีก็เช่นแบบ ประเพณีอะไรที่เรามีแต่อดีต สงกรานต์เนาะน่าจะมีแต่อดีตเขาก็บันทึกไว้เช่นนี้ตัวอย่าง บันทึกของชาวต่างชาติที่น่าสนใจนะครับเป็นบันทึกของเซนต์จอห์นเบลริงนะครับซึ่งเป็นทูตจากอังกฤษ เขาส่งมา เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4นะครับปี 2397 แล้วอะ ปีนี้ 2500 นี่ปี 2300
โอ้
โอ้หลายร้อยปี
600 300อืม
เป็นพันปีไม่ถึงเป็นร้อยปีหลายร้อยปี
200 กว่าปี
200 กว่าปีนะครับ เอกสารทางราชการนะครับข้อ 4 เอกสารที่หน่วยงานราชการออกขึ้นเพื่อใช้ในกิจการซึ่งเป็นหลักฐานที่มีความเชื่อถือนะหนังสือราชการออกมาเป็นหลักฐานที่มีความเชื่อถือเพราะเป็นบันทึกอยู่ช่วงเวลานั้นนะครับเช่นกฎหมายตราสามดวง ที่ชำระแก้ไขในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้ารัชกาลที่ 1นะครับเอกสารแจ้งข่าวของกระทรวงต่างประเทศในสมัยรัชกาลที่ 5นะครับ ข้อ 5 แหล่งโบราณสถานแหล่งโบราณสถาน วัดนี้เขาเรียกแหล่ง แหล่งโบราณสถานที่สำคัญนะครับที่ใช้ในการศึกษาเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ มีเยอะนะครับเช่นวัด ในข้อหนึ่งวัดพระศรีศาสดารามและพระบรมมหาราชวังมีเรื่องราวต่างๆที่บันทึกไว้วัดอรุณนะครับวัดพระเชตุพนนะครับ ป้อมพระสุเมรุ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับพวกวังต่างๆนะครับผม ครับผม เนี่ย แล้วครูจะมีใบงานให้นะครับ เกี่ยวกับ การประยุกต์ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้เป็นงานทำและก็ส่งในสัปดาห์หน้า นะครับจะมี4ข้อเขียนนะครับ ข้อที่1ประวัติศาสตร์หมายถึงอะไรข้อที่2เพราะเหตุใด การศึกษาประวัติศาสตร์จึงจำเป็น ต้องอาศัยความรู้ด้านโบราณคดี เพื่ออ้างอิง ข้อ3การศึกษาประวัติศาสตร์มีความสำคัญอย่างไรและข้อสุดท้ายนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับ ส่งเพื่อน เดี๋ยวครูให้นะ เรียบร้อยในสัปดาห์นี้นะครับ ก็มี แค่นี้นะครับ เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ ผมก็นำมาส่งในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับผมก่อนสอบเป็นการทบทวนไปด้วย พร้อมหรือยังครับการสอบ พร้อมไหมครับถามข้างหน้า ยิ้ม มีอะไร <coughs> มีอะไรสงสัยจะถามไหมครับ ช่วงนี้จะพูดเรื่องการสอบบ่อยนะเพราะว่า กลัว
ตารางสอบด้วยนะ
การสอบเดี๋ยวสอบให้นะครับผมไม่เป็นการ ย้ำกันทุกเทอมนะครับเรื่องเอกสารที่นำไปการสอบด้วยพรุ่งนี้
ตารางสอบ
บัตรประจำตัวอย่าลืมเด็ดขาดนะครับผมอย่าลืมเด็ดขาดไปให้ตรงเวลา นะครับการเรียนสอบแล้วเตรียมด้วย นะครับผมโอเคสำหรับสัปดาห์นี้ก็จบนะครับผมเจอกันสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ